เปิดดวงสุขภาพของท่านที่เกิดวันอังคาร ตามศาสตร์พรหมญาณพยากรณ์ ชาววันอังคาร โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ ต่อมลูกหมาก มดลูก รังไข่ กระเพาะปัสสาวะ มีโอกาสผ่าตัดอย่างน้อยหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ยังมีดวงประสบอุบัติเหตุ หรือได้รับแผลบาดเจ็บจากของมีคมและไฟไหม้ จึงควรระมัดระวังไว้ให้มาก ชีวิตบั้นปลายจะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอยู่เสมอ ควรหมั่นออกกำลังกาย และรู้จักการปล่อยวาง ทำใจให้สบาย อย่าเครียด หรือวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นมากนัก แค่นี้ก็จะทำให้คุณมีสุขภาพ และใจที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ชาววันอังคารคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ